ตื่นเช้าเลยมาว มื้อนี้อากาศอุ่นนะคะ แต่ว่าก็เย็นอยู่ค่ะ แต่ว่าก็บ่ถือว่าหนาวค่ะ ตื่นแต่เช้า ไอ้หมามันมาปลุกแต่เช้าเลย เอกเอกเอก ยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง บ่มีลมนะคะ มานั่งกินกาแฟ หมาวมานั่งเป็นเพื่อน เนี่ย เบิ่งอันบ้านแม่น้อยเนาะ นกอิหยังเกาะ นกอิหยังอะพี่น้อง แม่น้อยจื่อชื่อนกบ่ได้ โอ้ย คิดปวดหัวเด้ นกที่มันอยู่ในเมืองหลายๆ นั่นนะคะ อยู่เทิงหลังคานั่น อยู่นำวัดนำโรงเรียนนะคะ โอ้ย แม่น้อยจื่อชื่อบ่ออก ไผจื่อชื่อออกแล้วนั่นน่ะ เห็นบ่ อยู่เทิงหลังคาพุ้นค่ะพี่น้องพุ้น น่ะ น้องชายเฮ็ดตะแกรงอันอ้อมเทิงบ้านไว้ มันมีช่องหน่อยหนึ่งนะคะ นั่น นั่น นกอิหยังเกาะ แม่น้อยย้านมันไปออกลูกใส่เทิงบ้านนะคะ เป็นตาซังตาซังนกอันนี้ มันสิอยู่เทิงบ้านค่ะ มันสิอยู่ไอ้หม่องจั่วนะค่ะ บัดนี้น้องชายก็หาไอ้ตาข่ายครอบไว้ มันสิมักมาอยู่ หม่องใดมีรูมีช่องมันสิมาอยู่ นกอิหยังเหรอ โอ้ย คิดชื่อบ่ออก ปวดหัวเด้ หมาวเอ้ย ช่วยแม่คิดหน่อย นกอะไรอะ หมาวมันไม่หนาวแล้วเหรอ หายไป 2 วัน เธอไปไหนมา หมาน้อยของแม่นี่ไปไหนมา 2 วัน มื้อนี้บ่มีลมไคแน่ค่ะ บ่หนาวปานใด ถ้าหนาวคิดฮอด คิดฮอดตอนน้อยๆ ค่ะ อู้ หนาว หนาว คิดย้อนไปสมัยก่อนนี่หนาวอีหลีเด้พี่น้อง แต่ว่าทุกมื้อนี้หนาวอยู่ก็คือบ่หนาวปานใด แต่ก่อนนี่จนได้เฮ็ดซุ้ม เอาฟางมาเฮ็ดเนาะ นอนอยู่ในซุ้ม พออุ่นแหน่ คันนอนอยู่เทิงเถียงนานี่ โอ้ย หนาวอีหลีอีหลอ จนบ่ได้อาบน้ำพู้นแหล้ว ต้มน้ำอาบ ต้มใส่หม้อนึ่งซ้ำเด้ แต่ก่อนนี่ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ